ครับหลังจากออกจาก สวนป่าแม่ละเมาแล้วเดินทางต่อครับเพื่อน จะพาเพื่อนไปเที่ยวบ้านแม่ละเมานะครับ เข้าไปเที่ยวบ้านแม่ละเมา ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับบ้านแม่ละเมา ก็เห็นว่าพม่าชอบยกทัพมาบ้านแม่ละเมาเนี่ยครับด่านแม่ละเมา ลองเข้าไปดูว่ามัน เป็นอย่างไรนะครับ เที่ยวด่านครับด่านแม่ละเมา นี่ครับ หมู่บ้านที่นี่ก็มีตำนานมีประวัติศาสตร์นะครับที่นี่ด่านแม่ละเมา ทัพพม่าชอบยกมาทางเนี้ยครับ มาตีอยุธยาทุกครั้งก็ต้องยกมาทางนี้ตลอดเลย มันเป็นยังไงถึงชอบยกมาทางนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็ รีวิวเส้นทางให้เพื่อนๆได้ดูด้วยครับ ว่า เส้นทางเข้าแม่ละเมานี่มีสภาพเป็นอย่างไรนะ เพื่อนๆจะได้มีข้อมูลนะครับนะ ก็สองข้างทางก็ นะครับต้นไม้ขึ้นเต็มเลย สวยงามร่มรื่นครับ ก็มีปลูกกล้วยด้วยครับซอยนี้ ปลูกกล้วยน้ำว้าด้วยครับ ครับ ทำไร่กล้วยไร่ข้าวโพดกัน กำลังหักข้าวโพดกันเลยครับสองข้างทาง ก็เป็นถนนเลนสวนนะครับเพื่อนก็อย่าขับเร็วนะครับเส้นนี้ ก็อีก4 กิโลครับ ลองเข้าไปดูว่า ตอนนี้มีสภาพเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆเข้าไปเที่ยว ตรงนี้ก็ปลูกข้าวโพดกันครับสองข้างทาง ชาวบ้านแถบนี้ ทำไร่ข้าวโพดไร่กล้วย ใกล้แล้วครับเพื่อนๆใกล้ถึงแล้ว ก็ทางก็มาสะดวกครับไปมาสะดวกที่นี่ลาดยางตลอดเลย ทางดีเส้นนี้ทางดีอยู่ครับ อีก2 กิโลครับเพื่อนๆถึงบ้านแม่ละเมา ข้างในก็จะมีหมอกฟ้าใสรีสอร์ทด้วยครับ มีรีสอร์ท ก็เป็นหมู่บ้านในหุบเขานะครับเพื่อน มีภูเขาล้อมรอบเลยครับหมู่บ้านนี้ ช่วงนี้ชาวบ้านก็เก็บ เกี่ยวผลผลิต นะครับเก็บข้าวโพดหักข้าวโพดกัน ไม่รู้ปีนี้ราคาดีหรือเปล่านะที่นี่นะ สุสานพะวอ เดี๋ยวต้องแวะดูหน่อยครับว่าสุสานพะวอ ตำรวจมาทำอะไรไม่รู้นะ เนี่ยครับทำแผนที่ทำอะไร โรงเรียน บ้านพะวอ พาเพื่อนๆเข้ามาในหมู่บ้านพะวอ นี่ครับวัดเชตุวันคีรี ตำบลพะวออำเภอแม่สอด เดี๋ยวเข้าไปเที่ยว ข้างในดูครับเพื่อน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อเป็นวัด ครับที่นี่ วัดพะวอสวยงามครับที่นี่ครับ หาที่จอดเหมาะๆก่อน ไปครับเพื่อนๆครับ ถึงแล้ว ลงไปเที่ยวกัน โอเค มาแล้วต้องลงครับ ดูซิว่า ตอนนี้มี สภาพสถานการณ์เป็นอย่างไรประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับเพื่อนครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึง วัดเช ตะวันคีรีนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปดูบริเวณรอบๆวัดนะครับว่า มีความสวยงาม ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ซุ้มประตูทางเข้านะครับเพื่อน ครับนี่ครับ มีเจดีย์เก่า ครับไปครับเพื่อนๆครับชมครับ ข้างในวัด เชตวันคีรีนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลพะวออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ครับดูครับเพื่อนๆที่นี่ครับ รอบๆ เพื่อนๆเดินทางมาทางนี้ ก็อย่าลืมแวะเวียน เข้ามากราบไหว้ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นี่ครับ ก็สวยงามครับเพื่อนครับ สีสันสวยงาม ครับเพื่อน ก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในหุบเขานะครับนะ เดี๋ยวเดินดูรอบๆนะครับ เนี่ยครับสวยงามครับเพื่อน แปลกตา ครับ ก็เงียบสงบครับ ลมพัดเย็นสบายที่นี่ครับ ครับ เพื่อน ก็จะมีชาวบ้านมาประชุมปรึกษาหารือกัน นู่นครับซุ้มทางเข้าทางออก ก็เข้าได้สองทาง ครับนี่ครับเพื่อน ก็บริเวณโดยรอบของที่นี่นะครับเพื่อนนะ เดินดูรอบๆนะเพื่อนนะ ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามแปลกตาครับที่นี่ จะมีชาวบ้าน มาชุมนุมกันที่นี่ด้วยนะครับนะ ครับ ไปต่อครับเพื่อนดูรอบๆครับ ก็เมื่อก่อนก็เป็นที่ทางทัพพม่าชอบยกมาทางนี้ครับ แต่ว่านานแล้วก็ไม่ทิ้งร่องรอยแล้วครับเหลือแต่สภาพการปัจจุบัน นี่ครับสวยงามครับที่นี่ครับรูปแบบการก่อสร้าง ครับเพื่อน ดูต่อครับ ก็ข้างในก็มีพิพิธภัณฑ์โบราณวัตถุนะครับศูนย์การเรียนรู้ แต่ก็เข้าไม่ได้ครับ เขาล็อกกุญแจไว้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด เนี่ยเขาล็อกไว้ ก็มีคำฝันนะครับ โบราณวัตถุอันล้ำค่าเก็บรักษา ได้พบมา จากท้องที่ตำบลนี้ ครับเป็นของเก่า ในอดีตโบราณมี ก็จะมี คำกลอนนะครับ มีหลายที่ให้ลูกหลานได้พบเจอ นะครับ ล็อกไว้แล้ว ทรัพย์สมบัติเป็นของชาติควรรักษา ของล้ำค่าในแผ่นดิน มีหลายเหลือ เก็บเอาไว้รักษาไว้อย่าทำลาย เพื่อลูกหลานคนไทยได้ชื่นชม ครับ ก็เข้าไม่ได้ครับนะก็ต้องได้รับอนุญาต ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีเจ้าที่ อยู่หรือเปล่านะครับเนี่ยครับ นี่ครับเสาไม้ครับเก่าแก่มากเลย อาคารหลังนี้ครับเพื่อน นะครับ หลังคาทำด้วยไม้ นะครับเพื่อน หลังคาทำด้วยไม้ ก็อยากเข้าอยู่ครับ อยากทำให้เพื่อนๆดูแต่ว่า เดี๋ยวลองติดต่อดูนะครับ นี่ต้นโพใหญ่ครับเพื่อน ใหญ่มากเลยร่มรื่นด้วย นี่ครับโพใหญ่ ก็เดี๋ยวผมจะ เล่าประวัติความเป็นมาให้เพื่อนๆได้ ฟังนะครับ ว่าที่นี่ ประวัติเป็นอย่างไรนะครับที่นี่นะ ก็ประวัติหมู่บ้านแม่ละเมานะครับ เป็นหมู่บ้านอยู่ในตำบลพะวออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ห่างจากแม่น้ำเมยประมาณ24กิโลนะครับเพื่อน ห่างจากตัวเมืองตากประมาณ70โลทางเก่านะเพื่อนนะ จากการบอกเล่าของผู้อาวุโสที่บ้านแม่ละเมาคือ ครูวันลบสุขแสนโชตินะครับอายุ64ปี อดีตครูใหญ่โรงเรียนบ้านแม่ละเมากับลุง ปันแก้วสิงแก้วอายุ82ปี ท่านทั้งสองตอนเป็นเด็กนะครับเดินทางไปเมืองตากเสมอ ในเส้นทางเก่าใช้เวลาเดินทางก็2 คืน 3 วันถ้ารีบเร่งก็ใช้เวลาเดินทาง2 วัน 1 คืน โดยเฉพาะครูวันลบเป็นเด็กบ้านแม่ละเมา ไปเรียนหนังสือชั้นมัธยมที่จังหวัดตาก ทั้งสองท่านให้ความรู้ พอเข้าใจว่าหมู่บ้านแม่ละเมาและ บ้านพะวอนั้น เมื่อประมาณ200 ปีที่แล้วนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณ นี้ เป็นชาวละว้าหรือล้วนะครับ กับชาวกะเหรี่ยงปะปนอยู่ ด้วยชาวบ้านขุดพบสิ่งของส่วนมากสันนิษฐานว่าเป็นของพวก ละว้าเช่น กล้องยาสูบหม้อไหทำจากดินเผา ของใช้ที่เป็นหลัก เป็นเหล็กและก็สำริด ท่านทั้งสองอธิบายต่อไปว่าบริเวณนี้ เป็นด่านมาก่อนนะครับ ซึ่ง เจ้าพ่อพะวอหรือขุนพะวอเป็นผู้รักษา ด่านนี้นะครับ จะเรียกว่าด่านอะไรก็ยังไม่ทราบนะครับนะและที่ เรียกว่าด่านแม่ละเมา ตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่ทราบ นะครับเข้าใจว่าด่านแม่ละเมา นี้มีชื่อเกิดขึ้นในแผ่นดินกรุงศรีนะครับนะ ก็เป็น ชื่อมานานแล้วสมัยกรุงศรีนะครับ จากแผนที่ทางทหารก็จะพบ ภูเขาชื่อว่าดอยพะวอ และห้วย พะวอไหลมา บรรจบ กับห้วยแม่ละเมาใต้นะครับก็คือวัด เชตวันคีรี พื้นที่ ระหว่างห้วยพะวอกับห้วยแม่ละเมา มีเนินเขา สองข้างเป็นตลิ่งสูง สูงชัน ครับทั้งสองข้างเลย บริเวณนี้เป็นที่ตั้งของด่าน ของที่ตั้งของขุนด่านและนายด่านนะครับ และเส้นทางนี้เป็นเส้นทางบังคับด้วยครับ ที่จะต้องเดินทางผ่าน มุ่ง เป็นเส้นทางบังคับครับที่จะต้องเดินทาง มุ่งหน้าไปเมืองตาก มีผู้ สงสัยคำว่าแม่ละเมา ก็ได้ถ่ายถามครูวันลบและลุงปันแก้ว พอได้ความเล่าต่อกันมาแต่โบราณ ว่า นานมาแล้วนะพวกชาวลัวที่รักษาดิน รักษาด่านกินเหล้าแกล้มกับไข่อึ่ง อึ่งอ่างนะครับ ชาวลัว เหล่านั้นนะครับเมาเหล้าแล้วก็เมาไข่อึ่งอ่างด้วยครับเกิดความวุ่นวายกับ กันไปหมดจึงได้ชื่อว่า ด่านลัวเมานะครับ เนื่องจากภาษามีการเปลี่ยนแปลง และกล่อนเสียง กันมาเรื่อยๆจึงได้ชื่อว่า ด่านแม่ละเมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับเมื่อก่อนก็ ไม่มีชื่อครับแล้วก็ พวกลัวเมาครับเลยก็ แล้วก็เพี้ยนกันมาเรื่อยจนเป็นด่านแม่ละเมาครับเพื่อนเนี่ยครับประวัติความเป็นมาของด่านที่นี่นะ ครับเพื่อน ก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะ ก็อธิบายได้ชัดเจนครับคนสมัยก่อนเพราะว่าตรงนี้ มันเป็นบังคับนะครับถ้าจะไปตากมันก็ต้องบังคับมันมีตลิ่ง สูงชันสองข้างนะบังคับก็ต้องผ่านทางนี้นะครับ ทัพพม่าก็จึงต้อง มาบริเวณนี้ครับนะเพื่อจะไปตี จะไปเมืองตาก ไปตีอยุธยาก็ต้องผ่านทางนี้ครับ จึงได้ชื่อว่าด่านแม่ละเมานะครับที่กองทัพพม่านิยมมานะครับ ไปทางอื่นมันก็ ไม่ได้ต้องขึ้นเขาขึ้นห้วยครับก็เลย ต้องเดินทัพมาทางนี้นะครับนะ แต่ก็ร่องรอยมันหายไปแล้วมันนานแล้ว200กว่าปี300ปี นะครับก็ สภาพการปัจจุบันก็ เป็นอย่างเงี้ยครับนะก็เรื่องเก่าในอดีตมันก็สาบสูญไปนะครับเหลือแต่ประวัติ ก็โอเคนะเพื่อนๆนะ อยากชื่นชอบ คลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้ดูต่อไป ครับสวัสดีครับ